อ๋อแล้วในขณะที่นั่งสนทนา เรานั้นหมายว่ากล่าวปาตี ปัดลมเรามั่ง เราสักประเดียวเจ้าหน้าที่นำองค์ชาย ไม่ว่าได้บางอา นั่งกราบนมัสการองโยคี ออกขณะที่ถึงวัดว่าอาจารยางำนวย หน่วยนาพอนังอวยพรใจ ดูผู้ซาปาทรงรัวองค์พระโอรส มาปรากฏ นี่พระองค์ประสงค์ในสิ่งไหน อืมเจริญพรแล้วลูก นั่นพระโอรส เตปริตครับหลวงพ่อ ไม่ได้รู้ว่าองค์ชายจะเสด็จเลยลูกไม่ได้เตรียมการต้อนรับอ๋อหลวงพ่อครับไม่เป็นไร เออนี่คือเป็นรับสั่งขององค์ราชา มีรับสั่งให้ข้าพเจ้านำพระโอรสมาฝากพระอาจารย์เอาไว้ชั่วคราวในสำนักวัดเชียงราก จะศึกษาปนวดบวชตนหรือลูกอ๋อไม่ใช่ครับ คือพระโอรสเทพฤทธิ์เกิดพระสติวิปลาสครับ ก็อยากจะให้ธรรมะได้ช่วยพระองค์ได้มีความสำนึกทรงจำอะไรได้ จ้าพุทโธ พระโอรสมีพระสติวิปลาสครับผมเนี่ยนายทองนายแก้วแลตะลุก เป็นตึงองค์โอรสแต่บางครั้งมันไม่แน่ก็ว่าแล้วอนิจจังวัฏสังขารา เก็บมันเปลือยยันมีพระสติวิปลาส พระสติวิปลาส แกลัดที่วันแล้วเหตุต้องถ้าไม่รู้มึงอย่าพูด คำว่าสติวิปลาสนั้นเป็นภาษาเจ้านายอย่ายันอ่านั่นเลยลูกนั่นเลย ภาษาเราก็เรียกอีกแบบนึง คำว่าสติวิปลาสนี่เออ ถ้าภาษาเราก็เรียกอะไร เห็นว่าผู้ทรงคุณวุฒิ มันต้องรู้เลยไอ้เรามันรู้เรื่องเติบเติบไอ้นี่ก็ไม่แลกแล้วแหละ แล้วมันเปลไว้เลยนี่ กูไม่ต้องไงหรือซี่แล้วช่วยบอกที่ที่ตีลังอย่าเอิดนะฟังเผือนมั่งนะครับกลับด้วยวันนี้ นั่นแหละคนเรามันไม่ใช่ไม่รู้หมด เครือมันโดแต่เกมเข้าเฉยเลย บอกแต่เดี๋ยวอาจารย์ตามคุยเสียภูมิ คำว่าจะตีวิปลาสปัจจ้าเจ้านายถ้าปัจจ้าเราอะกูก็ไม่รู้มันมึงอะไรขัวเร็วนี่ ไอ้เรื่องโลกกินเนื้อนี่แหละ ไอ้คำว่าสติวิปลาสนั่นแปลว่าวิกลจริต ผมรู้แล้วเนี่ยอาจารย์ผมแกล้งตามนี่ไอ้นั่นอาจารย์ด้านนี้ ก็ต่างสำนักไม่ขัดข้องลูกนะแต่ต้องช่วยกันดูแลในด้านธรรมะนี่ช่วยได้แต่เพื่อว่าธรรมะอย่างเดียวมันไม่ได้ เออหลวงพ่อครับนั้นข้าพเจ้าจะนำความไม่กราบบังคมทูล ว่าท่านอาจารย์ได้รับพระโอรสไว้แล้วนั่นแหละลูกนั่นแหละเอาและธรรมะอาจารย์ช่วยได้ ขอให้เจริญพรและลูก สาธุครับ หม่อมฉันทูลลาแล้วพระโอรสขอให้พระองค์หายวันหายคืนนะพระเจ้าค่ะและจะได้มารับกลับสู่นครทูลลาแล้วล่ะ ได้ท่ามท่านนำมาดไม่ว่าการอยู่กันน้อย ไม่รู้จำชื่อตัวเองได้ไหมพระโอรสเทพฤทธิ์ พระโอรสเทพฤทธิ์ครับผมโอ้ยังจำชื่อได้ไม่ปลื้อ นี่รู้ไหมลูกว่าอยู่ไหนนี่รู้ครับเออนี่อยู่ไหนลูกอยู่ในสำนักวัดเชียงรากครับอ๋อยังจำได้ไม่ปลื้อ นี่ใครลูกคนนี้รู้จักไหมนี่ใครนี่รู้จักครับใครอย่าลูกไปลือสีอ่ะอย่าบอกเลย ไม่ต้องบอกก็พูดเองคอยก็รู้จักว่าพระลือสีว่าได้ตรงบายนู่นก็ไม่ไกลกลมกันนี่ก็ หลวงพ่อครับ ผมกราบนมัสการนะครับ ผมยังทุกข์ใจแล้วก็ไม่สบายใจและหลวงพ่ออย่าได้วิตกกังวล ในพระมหานครเชียงฟ้าก็หาว่าผมเป็นผู้วิกลจริต เออเลยปั่นปลื้อลูก ผมว่าผมสบายดีครับ พ่อแม่ก็ไม่แฉงลูกลูกก็ไม่ไม่แน่ฉันไม่แน่ไม่แน่ พ่อแม่ก็ดื้อผมไม่ทราบแต่แม่ผมแฉงกับ ป่ะ แฉงมึงเออ แฉงเพื่อน บายตายเลยต้องเออว่าอย่าเล่ตัวเองเลยเขาเคยเราเคยบายตาย มึงบา เออ อาการบันเพื่อวิวว่าแต่เพลงแต่งตัวเลยหนังหน้าลาดสดนี่ นั่นบาเพื่อแกว่ากูบาแม่กาโอ้คนเหลืองกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  โอ้องใช่ คือหลวงพ่อครับผมอยากจะถามพระอาจารย์ว่า ในสังคมปัจจุบันนี้คนดีและคนบ้าเนี่ย อะไรเป็นสิ่งแบ่งวัดอะไรเป็นสิ่งที่บอกว่านี่ดีนี่บ้าล่ะครับคนดีคือใครครับคนบ้าคือใครครับ เออคำตามนี้ตามหายตอบอยากคนดีใครอะลูกในทองคนที่ไม่บ้าบ่ลวงเออโจก ถ้าด้วยหลักธรรมะลูกนะครับผม พระองค์ทรงได้บัญญัติว่าคนดีนั้นดีได้สามทางลูกคือหนึ่งดีด้วยกาย สองดีด้วยวาจาสามดีด้วยจิตใจคนถ้าทำดีพูดดีคิดดีนั่นแหละลูกคือคนดี สาธุกับหลวงพ่อท่านได้ชี้แนะผมเป็นแสงสว่างแล้ว แล้วทำไมเสด็จพ่อไม่ทรงคิดอย่างนั้น ไอ้คนที่ทำดีพูดดีปฏิบัติดีเสด็จพ่อมองไม่เห็น แต่ไอ้คนที่พูดดีใจชั่วเสด็จพ่อกลับนิยมชมชอบเลวไหลบังอาจคุกเข่าลง ในฐานะที่มีใบกระท่อมกินได้แต่คืนยืดได้เหมือนเดิมมึงอย่าไปยุ่งมันเหลาตา เราตายายเปรตนุกดิกูตกใจเด็กเด็กดี เชื่อเลยดิ ถ้าอยู่นี่เด้อลูก พอพูดไปก็มันผิดไม่รู้ตอนใจปลายเหตุพูดในสิ่งที่เราไม่รู้มันผิดพลาด แต่ในเมื่อพระองค์เข้าพระทัยว่าตัวเองสบายก็ไม่ต้องวิตกกังวลอยู่นี่ลูกสัจจังเวอมตะวาจาความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายหรอกลูก สักวันจะรู้ว่าใครผิดใครถูกผมปลื้มใจครับ อย่างน้อยยังมีผู้เข้าใจ นั่นแหละอยู่นี่เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะอยู่ที่นี่ ผมจะอยู่กับเมียคนนี้เมียจ๋าอย่าทิ้งผัวนะไอ้ไอ้ไอ้ไรวะ ใครอะลูกใครอะเอานี่จำผัวตัวเองไม่ได้เหรอจะเมียไหนบัดปลื้อ น่าว่าแกจ้องตานี่อยู่อย่างนี้ หลังที่จำได้หลังที่มันยังหวาแล้วคนมันข้างขึ้นข้างแรม นี่ล่วงพอนะลูก โธ่นี่จำผัวไม่ได้เหรอ น่าว่าแกปลิวปลิวไอ้ไอ้นั่นเลยกูอะกันนี่กูหลังตีเรื่องหลังเรื่องกูจำได้แล้วแต่หลังเรื่องกูลืมลืมลืมนึกไม่ออกนี่ไอ้ไรมันแจ้กับเมื่อนนี่ถ้าดอกได้เปียแล้วแล้วลืมนี่ลืมจนปลิ้นนู่นไอ้นั่นอุบาท นี่ล่วงพอโธ่เมื่อกี้ยังจำผัวได้ไม่เป็นไรฉันมีเมียหลายคน เมียจ๋าจำผัวได้ไหมอย่าอย่าไปยุ่งให้ลูกในท้องแสดงว่าแกสติไม่ไม่คงที่แล้ว จำได้ไหมจ๊ะเมียข้าวชวนมึงเนี่ยนั่นดอกงั้น เมียเอ๋ยเมียเคยคล้าวคลอเคลียรักกันอ่ามาแบบมึงแล้วดอกงั้น อย่าอย่าไปยุ่งให้ลูกเฉยๆไว้ ลืมลืมฉัน หรือเมียจ้า ทำไม ไม่พูดไม่จา ยืนมองหน้า ว่ายังไง ต้องไม่เกี่ยวหรอกเว้ย โอ้ ผัวเอ๋ย เมียไม่เคยคิดมีรักใหม่ จริงนะ จริงสิ ขออย่างเดียวผัวอย่าเปลี่ยนใจ ต่อนนี้ไปรักชั่วชีวา หักกันแล้ว กันแล้วควันแก้วของไอ มอเตอร์ใจอ่างมอเตอร์ใจอ่างอ่าบากันในแมทเออเอา องค์ราชาคงคิดเอาวัดนี้เป็นที่พึ่งสุดท้ายที่จะช่วยพระโอรสแต่ทีมช่วยดูแลบารับกันหมด ไอ้นายเรียกว่าคนมันไม่ไกลสมบูรณ์แล้วนายท้องมันปั่นปลื้อว่าอย่าไปยุ่งแก ไอ้เราใต้ใหญ่เลยแล้วกูบอกเลยว่าเชื่อบาเดิมกูยัง กูต้องเชื่อแกจากนี้แกไม่ให้นึ่งบาอย่าไปชวน วันนั้นไต้หน้าอยู่ดีดีดีกว่าอย่าไต้แล้วเลยวะเตียงแล้วไปบ้าแม่ไม้ก็ดีว่า ค่อยชวนปักพวก ไปกูไปบ้านแม่ไม้ ใครเรียกแม่ไม้เดี๋ยวก็ไปบ้านแม่กูอ๋อ ทีนี้อีกเชื่อหนึ่งกูแกไม่ได้การเราต้องรู้และลูกมีสติสัมปชัญญะ เชื่ออะไรของเราคล่องยาวคล่องยาวอย่าตีได้ยินเด็ดขาด เพื่อรำรำตับทีตับใจอยู่ไหนกูพลัดโดดแก่ตายเพราะคล่องยาว เพื่อเขาตอดป้าป้าปนี้เลยตอดป้าป้า อันนี้เป็นป้าป้าที่ตั้งตำบลก็จัดขึ้นได้หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่ตุกหมู่บ้าน อันนี้ก็ให้ป้าป้าก็วัดแล้วก็ตีกลองยาวเลยปริงจึกตีจับปริงจึกปั๊บปริงจึกตีจับปริงจึกตั้งแม่ไม้ตั้งแม่บ้านตั้งกำนันตั้งผู้ใหญ่อบตครูใหญ่ก็รำกันเป็นแต้วนี่ก็ไปตะบุญนี่ปริงจึกตีจับปริงจึกกูปรับโดดขึ้นกลางตอนบ่ดี แลอยู่นี่ แค่นี้จังว่ารำมันนั้น มือหนึ่งตาเววมือหนึ่งรำแล้ว ปริงจึกตีจับปริงจึกอันนี้กูรำกันมันลืม เจ็ดเตะปลายโดดเออปริงจึกไอ้มือหนึ่งคอโดดมือรำแล้วเข้าตาเววแต่กูคอโดดเลยมันปลัดนี่ปริงจึกตีจักปริงจึกพ่อมากถึงตั้งก็เปลี่ยนอย่างว่าได้ เพื่อตาเววร่องมือรำร่องมือเลย จึกปริงจึกตีจึกปริงจึกตีจึกกูลืมกูรำร่องมือกัน ดังตั้งเพื่อปลัดโดดเลย ปลัดลงเตะกลางผมป้าป้าว่าก้นวิ่งตั้งหน้าเสียงครูยิ่งว่าว้ายตายตายจระเข้มาจากไหนเหรอ ทำที่จริงบักท่องน่าจะเป่านกหวีดคว้าวนะคว้าวแมมเลยปลัดโดด เดี๋ยวตะลุกได้ตอกตั้งสติสักเดี๋ยวตา ให้องค์ชายได้มีสมาธิหลวงพ่อครับผมขอโทษนะครับ นี่หลวงพ่อแล้วแล้วอะ และปลื้อเรียกว่าเมียล่ะลูก อาจารย์ครับผมไม่ได้วิกลจริตแต่ผมแกล้งทำเป็นวิกลจริตโอ้ไม่ได้ลูกไม่ได้ พระโอรสนี่ลูกก็อยู่ในภูษาป้าตรงองค์มาคุราชกุมารก็ทำดีอย่าทำบ้าไม่ใช่ครับหลวงพ่อ ผมอยากพิสูจน์ให้หลวงพ่อเห็นว่าคนดีและคนชั่วมีทุกพื้นที่ ถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าใครดีใครชั่วครับ ในพระมหานครเชียงฟ้าเป็นมหานครที่ใหญ่โต นี่ในสำนักวัดเชียงรากหน้าวัดเขียนว่าเขตอภัยทานสถานที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ ใช่ลูกเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในสำนักของอาจารย์น่าจะมีธรรมทุกคน ผมแกล้งเรียกหลวงพ่อว่าเมียแกล้งทำบ้าครับ หลวงพ่อบอกว่าทำจิตให้มีสมาธินี่คือหลวงพ่อ ท่านจูงมือผมออกสู่แสงสว่างของความถูกต้อง ท่านมีเมตตาธรรมบุคคลอย่างหลวงพ่ออยู่ที่ไหนความเจริญเกิดที่นั่น มันมาจากตรงนี้และมาสู่ตรงนี้ห่างกันแค่วามือครับหลวงพ่อ ผมแกล้งเรียกมันว่าเมียและทำไมมันไม่พูดว่า องค์ชายข้าพเจ้าไม่ได้เป็นเมียของพระองค์มันเรียกผมว่าผัวครับ ไอ้คนแบบนี้เลวครับหลวงพ่อมันเห็นความล่มจมชิบหายของคนอื่นเป็นความสุขของมันเห็นคนล้มมึงหัวเราะแทนที่มึงจะไปช่วยประคอง กูเป็นผัวเมียกับมึงที่ไหนอะ หน้าตาก็เหมือนสัตว์จิตใจเลวเหมือนสัตว์กูเป็นผัวเมียกับมึงที่ไหนอะ ปรึงจึกตุ้ยจับปรึงจึกปั๊บปรึงจึกตึกจับ ปรึงเลยที่ปรึงเลยที่เออ ปรึงเลยที่ ไอ้เรื่องเบลอนี่แหละ ไม่จ่ายต้องใกล้ใกล้เบอร์เอ็นมวดยืนง่ายโร เอาตัวไหนมั่งอะน้อง คอยลูกต้องก็เบอร์ไปใกล้มวด มวดว่าเอาตั้งมดตั้งกดใกล้ตั้งเบอร์อ่ะคุยหนุ่งก็ยังยืนอยู่แล้วกูไม่รู้ว่ามวด นั่นแหละนายทองเออทำไรเราต้องรู้คิดถ้าเป็นผัวเมียกันเองที่ไหนอ่ะ องค์ชายกับกล่าวม่อมข้อไปอย่าโทษนะครับ ไม่ใจเป็นคนเลวนี่ก็มาเผื่อจะแก้ปัญหาสร้างสังคมมาแล้วแต่เอ็นดวงใจเป็นคนจริตไม่รู้ว่าพระองค์ไม่ได้เป็นคนจริต คือคนวิกลจริตแต่ขัดใจมันมันมันหยิ่งขึ้นนะครับเลยตื้ออาวุธมันป้อมกลัวนี่นี่พูดกันตรงๆป้อมกลัวก็เลยแกล้งลอยจรตามเปียกว่าตามบ้าเดียวกัน ให้ได้โปรดอภัยเลยครับเออนายทองแกเป็นคนดีครับท่านอาจารย์ก็ยอมรับ ทีหลังพ่อไม่ทำเสียใจ ผิดไปแล้วครับแต่ได้บทเรียนสูงสุดในชีวิตพ่อไม่ทำเลยครับอะไร แหมผัวล้อเล่นแค่นี้น้อยใจจริงนี่นี่มันตั้งนี่ไหนแหมน่ะนี่กูกันนะนี่ พอพวกมังคุดโลดสี่บาทพอพวกหอโลดสองบาทเนี่ยคุยโปรกได้กันแล้วนี่วันนี้นี่ เดี๋ยวตะลุกเดี๋ยวตะให้องค์ชายปักอยู่นี่ลูกชานกัดสรุปไม่ทุก แต่ก็บอกแล้วว่าระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน ยนต์พิสูจน์มากลากพิสูจน์ชีมามึงอยากท้อเหลาตะ นายแก้วนายทองช่วยยู่ดูแลองค์ชายด้วยลูกนะได้ครับอาจารย์เออ